สวัสดีจ้าเช็คโถดกันเด้อพี่น้องเช็คโถก่อนที่ทำงานขอบคุณจ้าขอบคุณทุกท่านขอบคุณผู้ลูกค้าทั้งหลายที่ียาใช้บริการขอบคุณมากมมยเด้จ้าขอบคุณเพื่อนเพื่อนที่ให้กำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้องขอบคุณหลายหลยเด้อจ้าทำงานกันเด้อพี่น้องยอดน้ำมันสูงกันพี่น้อง อยอดน้ำมันยอดน้ำมันเครื่องยอดน้ำมันโซ่ก่อทำงานกันเด้อพี่น้องเลยแต่โรงงานต้องยอดน้ำมันโซเด้อพี่น้องทำงานกันเด้อพี่น้องเช็กลดทำงานกันเด้อเช็กดกันเด้อพี่น้องเลย เ็เรียบร้อยละจ้าขอบคุณหลายๆลยด้วยจ้าขอบคุณถูก่ันขอบคุณถูกกำลังใจขอบคุณถูกแฝงทูกแชร์ถุกรีบทุกคอมเมนต์ขอบคุณมากมายเช็กลดจ้าเช็คเรียบร้อยยอดน้ํามันเครื่องเรียบร้อยหมดแล้วด้วยจ้ายอดน้ํามันเรียบร้อยแล้วทีนีีกเกิดกี่เตรียมโรงงานแลวพี่น้องเอ้ยที่ยอนน้ามันเครื่องจ้ายอดให้เครื่องมันของเครื่องมันลื่นด้วยพี่น้อง ยอดน้ำมันเขื่องก่อนทำงานทำงานพี่นอ้องตรงนี้ียอดยอดยอดเลยพี่นอ้องเดี๋ยวยอดเผาจังหน่อยกันเด้อพี่นอ้องเผาเผามันดังเ,เลับขลับขลับขลั เอาจักหน่อยกันเด้อพี่น้องเภามันดังพอมันดังข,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 ดดขรักขลักขลักขลักลาอัดดอกหัวฉังดังาง,งานจับพี่น้องทำง,งานอันน,นี้อัดเจลาบีมีงานจะใส่เจลาบี ใ,ใส่น้ำมันเดลอพี่น้องใส่น้ำมันเครื่องขอบคุณจ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วขอบคุณหลายๆ ทำงานทำงานเช็ครถเช็ครถพี่น้องเช็ดรถกันเด้อพี่น้องเอ้ยขอบคุณหลายๆเลยจ้ะขอบคุณมากมายขอบคุณคุณลูกค้านำที่เด็กช้บริการก็ขอให้ทุกคนมีความสุขเลยจ้ะแห้งๆเรื่อยๆปังๆกันทุกคนสดชื่นแจ่มใสจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าขอบคุณนะจา